สวัสดีครับ พบกับผม The Room Hotel ทาง YouTube Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่ห้องพักนะครับ ชื่อว่าเจริญสินเพลสนะครับ ก็อยู่ที่หน้าสถานีรถไฟบุรีรัมย์นะครับ อันนี้ผมนอนคืนละ 450 บาทนะครับ ก็นอน 2 คืนนะครับ ก็น่าจะรวมเป็นราคาประมาณ 900 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ อันนี้นะครับผมนอนเตียงเดี่ยวนะก็มีม่านนะครับ มีเครื่องปรับอากาศนะ อันนี้มีที่แขวนนะครับ พวกผ้าเขาผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนูผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้มีตู้นะครับไว้ใส่ของนะ มินิบาร์นะครับ ก็เป็น ตู้เย็นนะครับ อันนี้ก็มีน้ำเปล่า2ขวดนะ อันนี้ ผมทาอีกขวดนะครับ เพราะว่าพัก2คืนนะเก้าอี้นะครับลิ้นชักนะ อันนี้ตู้เสื้อผ้านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดู ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนี่สะอาดนะก็มี อ่างล้างหน้านะครับมีแก้วน้ำ2ใบอันนี้แก้วน้ำของโรงแรมนะครับอันนี้พวก อุปกรณ์เช็ดหน้าอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยเป็นของผมนะ อันนี้เป็นแจกันดอกไม้ปลอมมีกระจกส่องอันนี้มีชักโครก เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ อันนี้มีปฏิบัติ นะครับเจริญสินเพลสนะ นี่ถังขยะนะ ก็ อ๋อนี่ก็น้ำใหม่ให้2ขวดนะ อันนี้พักอีกคืนหนึ่งนะครับอันนี้เป็น Wi-Fi นะครับ เป็นรหัสuser password นะกระจกส่อง ทีวีอันนี้กล่องรับสัญญาณดาวเทียมมีปลั๊กไฟด้วยนะครับ ก็ มารีวิวนะครับนั่งรถไฟนะก็เมื่อวานนั่งมาจาก กรุงเทพนะครับไปที่สถานีบุรีรัมย์นะก็มากับรถด่วนพิเศษอิสลางนั่งปรับอากาศนะครับ ส่วนกบินทร์บุรีก็ไปก่อนหน้านั้นนะครับไปรีวิวขบวน277แล้วก็ขบวน282นะครับจากกบินทร์บุรีมาหัวลำโพงนะครับ ก็ผมเคยรีวิวโรงแรมสิริมงคลนะครับเคยไปรีวิวลงช่องหลักนะ ชื่อว่าช่องท่องเที่ยวและรถไฟนะครับ คลิปนี้นะครับก็มาถ่าย รถไฟช่องหลักเช่นเคยนะครับก็ชื่อว่าช่อง ท่องเที่ยวและรถไฟนะครับ ช่องนี้นะครับ เป็นช่องรองนะครับไว้สำหรับรีวิวห้องพักอย่างเดียวนะครับไม่มีรีวิวคลิปอื่นนะครับ ก็ทางในคลิปบางส่วนนะครับที่ผมรีบพูด อ๋อลืม ลืมไปนะ มีพัดลมนะครับ ถ้าเพื่อนๆหนาวนะก็สามารถเปิดพัดลมได้นะครับ ส่วนใหญ่ผมอยู่โรงแรมก็อาจจะไม่ค่อยได้เปิดพัดลมนะ เปิดแต่แอร์นะครับ บางทีผมก็อยู่ห้องไม่นานก็ออกไปข้างนอกนะครับ ครับถ้าในคลิปบางส่วนนะครับ ที่ผมได้พูดฟังไม่รู้เรื่อง ถ้ามีข้อมูลผิดพลาด ภาพอาจสั่นไหวก็ต้องกราบขออภัยนะครับ สวัสดีครับ